กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทั้งหลาย วันนี้สำนักข่าว9ล้านวิวมารายงานการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนนอกสถานที่หรือแถลงข่าวสัญจร ที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ จุดที่แหล่งข่าวนี้คือน้ำพุร้อนกำแพง ซึ่งเมื่อก่อนนี้อยู่ในเขตอำเภอสันกำแพงแต่เมื่อแยกเป็น อำเภอแม่ออนแล้ว ชื่อยังเป็นชื่อเดิมอยู่นะครับ จะเห็นได้ว่า มีนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยเข้ามา ท่องเที่ยวมา ชมความงาม แล้วมาพิสูจน์ความ ร้อนของน้ำว่า จริงเหรอ จริงไม่จริงดูสิครับตรงเนี้ยมี ไข่ที่เขาขายไข่ดิบๆเอามาต้ม เนี่ยแขวนต้มตรงเนี้ย พอสุกแล้วก็มาหยิบเอาของใครของมันเขามีที่แขวนไว้นะครับมีราวแขวน ตะกร้าใส่ไข่ นะฮะตามหมายเลข ใครหมายเลขอะไรก็ มาหยิบเอาไปตามนั้นนะฮะ ตอนนี้เริ่มแถลงข่าวแล้วท่านนายอำเภอชลิตทิพย์คำนายอำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ เริ่มแถลงข่าวเป็นท่านแรก โดยเล่าถึงสถานการณ์หมอกควันไฟป่า ก็เป็นเรื่องที่ น่าตกใจเหมือนกันปัญหาเนี้ย เขาเรียกว่าเป็นเขตเกรงใจ จุดที่เกิดเนี่ยอยู่ตรงนี้เองครับ คือ เวลาไฟไหม้ป่าเนี่ย สันกำแพงก็ว่าอยู่เขตแม่ออนแม่ออนก็อยู่เขตสันกำแพง มันอยู่กึ่งกลางครับอยู่เขตติดต่อ การเข้ามาดับก็เกี่ยงกันแล้วครับ ดังนั้น ความร่วมมือคือการสื่อสาร ก็จะ ต้องคุยกันให้รู้เรื่องว่าเขตเนี้ย ใครจะรับผิดชอบตรงเนี้ยใครจะดูแลหรือว่ามาช่วยกันเลย ตอนนี้นายอำเภอก็กำลังแถลงเรื่องรายละเอียดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้รับฟังเลยนะครับว่า ท่านพูดว่ายังไงบ้าง เชิญรับฟังเลยครับ ตอนนี้สดๆครับ
ก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับ แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่ได้กรุณามาแถลงข่าวสัญจรในพื้นที่ของอำเภอแม่ออนของเรานะครับสำหรับประเด็นเรื่องของปัญหาหมอกควันและไฟป่านะครับ ก็เป็นที่ทราบดีนะครับว่าพื้นที่ของอำเภอแม่ออนเนี่ยนะครับ เป็นพื้นที่ที่ มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ ป่าไม้ธรรมชาตินะครับ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งธรรมชาติและขุนเขานะครับอำเภอแม่ออนมีพื้นที่กว่า 200,000 กว่าไร่ 70% เป็นพื้นที่ป่านะครับ ดังนั้นเมื่อในช่วงของฤดู แล้งหรือฤดูร้อนนะครับ ก็เข้าสู่ในช่วงของหมอกควันและไฟป่า ที่ผ่านมาอำเภอแม่ออนได้ ทำงานแบบบูรณาการนะครับ โดยร่วมกับพื้นที่ครับก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็พี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ ที่ผ่านมานะครับ hotspot ในพื้นที่ตั้งแต่ปี 62 นะครับถึงปี 64 3 ปีย้อนหลังเนี่ยนะครับจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ทั้งหมด 315 จุดนะครับและในปีที่ผ่านมานะครับก็คือในปี 2565 ที่ผ่านมานะครับการดำเนินงานของเรานะครับทำ hotspot นะครับเหลือเพียงแค่ 130 จุดนะครับก็ลดไปถึงร้อยละ 58.73% นะครับทั้งนี้เราได้ทำงานร่วมกันนะครับในหลาย ๆ ภาคส่วนนะครับ ซึ่งอำเภอเองได้มีโครงการสำคัญสำคัญนะครับ โดยเฉพาะเราได้รับงบประมาณนะครับจากกองทุนหมอกควันและไฟป่านะครับ ได้มีการจัดลาดตระเวนนะครับแล้วก็ทำแนวกันไฟนะครับในหมู่บ้านเป้าหมายนะครับทั้งหมด 22 หมู่บ้านนะครับ ก็ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีโครงการสำคัญนะครับ ก็คือโครงการ ทำเสวียนนะครับ เราได้ เอาภูมิปัญญาของพี่น้องประชาชนท้องถิ่นนะครับ โดยเฉพาะการทำเสวียนก็คือการทำไม้ไผ่นะครับ มาทำเป็นเสวียนนะครับ แล้วก็มีการจัดเก็บใบไม้นะครับ แล้วก็จัดทำเป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์นะครับ ก็ได้ทำแล้วก็ขยายผลไปทุกหมู่บ้าน แล้วก็มีการประกวดเพื่อรณรงค์นะครับ ให้ทุกหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ได้มีการจัดเก็บใบไม้เศษใบไม้ที่เป็นเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็จะทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ นะครับ แล้วก็แจกจ่ายให้พี่น้องประชาชน นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีโครงการไข่ไก่แลกใบไม้นะครับ อันนี้ก็ได้รับความสนใจนะครับ จากพี่น้องประชาชนและก็สื่อมวลชน นะครับ เรามีการ ประชาสัมพันธ์นะครับนำไข่ไก่นะครับ มอบให้กับผู้นำชุมชนนะครับ ทั้ง 6 ตำบลนะครับ แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนเอาใบไม้มาแลกไข่ อันนี้ก็จะลดในเรื่องของปริมาณเชื้อเพลิงนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในปีนี้นะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ได้ ประชุม MOU ร่วมกับนะครับผู้ว่าการจังหวัดข้างเคียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำปางลำพูนนะครับ แม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็กำหนดพื้นที่นะครับบริหารจัดการพิเศษนะครับ ซึ่งอำเภอแม่ออนเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีเขตรอยต่อนะครับอำเภอแม่ออนมีเขตรอยต่อนะครับเช่นอำเภอสันกำแพงนะครับ ก็อยู่บริเวณเทือกเขาที่ด้านหลังเนี่ยนะครับ จุดนี้ก็จะเป็น ภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าจุดเกรงใจนะครับ คือหลังเขาเป็นอำเภอสันกำแพง หน้าเขาเป็นอำเภอแม่ออนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเกิด ไฟนะครับมันก็จะลุกลามข้ามไปข้ามมานะครับในปีนี้นะครับตามนโยบายของท่านผู้ว่านะครับผมกับท่านนายอำเภอแม่ออนนะครับได้ร่วมหารือกันแล้วนะครับเราจะมีการประชุมวางแผนนะครับเพื่อจัดทำ แนวกันไฟร่วมกันระหว่างสันกำแพงกับแม่ออนนะครับและที่สำคัญเราก็จะมีการจัดชุดลาดตระเวนร่วมกันนะครับเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง2อำเภอนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับอำเภอแม่ออนยังเป็นเขตรอยต่อ กับอำเภอข้างเคียงที่มี ติดกับ จังหวัดข้างเคียงนะครับก็คืออำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนนะครับ มีเขตรอยต่อตรงบริเวณของตำบลแม่ทาทาเหนือนะครับซึ่งก็จะไฟก็จะข้ามไปข้ามมาเช่นเดียวกันครับผมเคยเป็นนายอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนมาก่อนนะครับก็ได้ประสานไปยังท่านนายอำเภอบ้านธิและก็ทางผู้นำท้องถิ่นท้องที่ที่บ้านธิแล้วนะครับก็จะวางแผนกันเรื่องของการจัดทำแนวกันไฟร่วมกันแล้วก็ทำจัดชุดลาดตระเวนร่วมกันนะครับและอีกฝั่งหนึ่งครับก็คือฝั่งทางตะวันออกเนี่ยจะมีพื้นที่ติดกับอำเภอเมืองปานนะครับจังหวัดลำปางนะครับก็ได้ประสานกับทางลำปางแล้วนะครับตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคิดว่าปีนี้เนี่ยการบริหารจัดการเชื้อเพลิงนะครับ น่าจะประสบผลสำเร็จนะครับเช่นเดียวกับในปีที่ผ่านมานะครับทั้งนี้ต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือนะครับจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับแล้วก็ทุกภาคส่วนครับ ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นการบริหารจัดการเชื้อเพลิงแบบไร้รอยต่อนะคะตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะซึ่งเหมือนที่ท่านนายอำเภอได้บอกนะคะว่าอำเภอแม่ออนเนี่ยมีพื้นที่รอยต่อที่เชื่อมติดกับอำเภอ ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอสันกำแพงแล้วก็ยัง
ใช่ครับสันกำแพง
ลำพูนแล้วก็ลำปางนะคะค่ะก็เชื่อว่าปีนี้หมอกควันไฟป่าจะได้รับการบริหารจัดการที่ดีนะคะ
ลำพูนลำปาง ครับ
บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053 240 829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดย ป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการให้ โรงแรมเชียงใหม่ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ที่สำคัญราคาไม่แพง ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย
บีโก้ ผงและน้ำยากำจัดปลวก ปลอดภัยกับผู้ใช้ อันตรายสำหรับปลวก เพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ